ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาด ยักย้ายยังไม่ได้เลย
ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ สลักเพชรมันไม่เหยียดมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
ไม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
นั่งก็ปวดหลังนะนั่งก็ปวดหลัง เดินก็ไม่ค่อยไหว
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
จนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน คล้ายๆมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งกับอะไรเงี้ย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก
ค่ะ
ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ
กิน
ตัวนี้
ตัวนี้ ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม มีปัญหาเรื่องต้นคอบ่าไหล่เอวร้าวลงสะโพกร้าวลงขา กระดูกทับเส้นนะคะ หรือจะเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ ชาบริเวณปลายนิ้วมือนิ้วเท้า นิ้วล็อกนะคะด้านแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรหาด้าได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมคลิปผู้ให้สัมภาษณ์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาด ยักย้ายยังไม่ได้ จนหมด5 ซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง จากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยกลับเดินได้5 เมตรและเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบายกินหมด9
แล้วหลวง ตาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัด
ไม่มีโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลยยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
แต่เดินระยะทางกิโลนึงเนี่ยไปกลับก็ปวดบ้าง
ค่ะ แต่ก็ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหม
โอ้ธรรมดาเดินกิโลนึงพัก 3-4 เที่ยวเลย
แต่ก่อนที่จะได้ทานอ่ะ หลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องพัก2 เที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะครึ่งกลางอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะ
อายุเท่าไหร่เอ่ย
49 ค่ะ
49 นะคะ
ที่ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือฮึหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะ ผ่ามาแล้วจ้ะ
หลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
1 ครั้งค่ะ
แล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่3
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อน แล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะ มันมีอาการปวดยังไง อยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3 เพื่อที่เพราะว่า
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อ เดินไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ปกติก่อนที่พี่ยังไม่ทานดีบูนอ่ะพี่จะนอน
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าพี่ลุกขึ้นขามันก็จะพับมันอ่อนแรงแล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อะฮะ
ปกติผมเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อ เขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
อือฮึ ๆ
อายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลยเนี่ยพี่ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อือฮึ
เพราะว่าพี่เป็นอยู่พี่ลองมาเยอะแล้วยาลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้จะลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วดีบูนกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5ซองทานได้ 5วันใช่ไหมคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ 1 สัปดาห์ อือฮึๆ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ย
ค่ะ
ขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อ ค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบ 3
ค่ะ อ๋อเรียกว่าความโชคดีนะ
ค่ะ
เดินก็ไม่ค่อยไหวบ่นกับเพื่อนๆนะบอกปวดมากเลยบอกให้ไปหายากินหายาที่ไหนแล้วไปคุยกับหมอหมอบอกว่ากระดูกมันทับเส้นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ จ้ะ
เขาก็บอกว่าผ่าตัดไหมก็จะผ่านะอะไรเส้นทำมา
ค่ะ
บอกลูกบอกว่าอย่าผ่าเลยเดี๋ยวเดินไม่ได้แม่ก็ทนหายาแก้ปวดแก้อะไรมากินนี่ก็มีนะไม่ได้เอามาให้ดูเอง
<laughs> ค่ะ
มันเป็นยาแก้ปวดเป็นแผงๆอะสิ
อ๋อค่ะแม่
เป็นสีส้มๆอะ เป็นกินคีรีบูนแล้วนะบอกก็ชงกิน
จ้ะทุกวันนี้เปลี่ยนมาทานดีบูนแล้วไม่ได้ทานตัวนั้นแล้วนะ
เนี่ยพี่ก็บอก ใช่นี่ ใช่นี่แม่บอกเป็นคน10 กว่าคนแล้วนะในเนี้ย
อ๋อค่ะแม่
บอกเหรอแม่แหววกินแล้วนี่แล้วเหรอบอกจ้ะ แม่กินนี่ลูกควิลีบูน
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมันนั่งเนี่ยมันสบายปกตินั่งเนี่ยมันจะปวดนะ
อ๋อค่ะแม่
ปวด แล้วถ้าอยู่กรุงเทพถ้ายังไม่ได้ทานนะแม่จะต้องให้ลูกอ่ะบีบให้
อืม
รีดหลังให้นะ
จ้ะ
บีบหลังบีบขาให้ตอนนี้แม่ก็สบายมาอยู่ก็ไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้วก็มันเบาเข้า
จ้ะ ไม่ได้ปวดแล้ว จ้ะแม่
มันเบาเริ่มเบาเข้าแม่คิดว่าคงถ้ากินกินไปแม่คิดว่ามันก็คุ้มแน่ๆเลยนะเพราะว่าตอนแค่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งสองกล่องก็ดีขึ้นเยอะใช่ไหมก็บอกลูกว่าหมดยาแล้วบอกลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
บอกแล้วแม่ทำไงบอกแม่สั่งไปแล้วโทรสั่งไปแล้วล่ะสั่งมา3
ค่ะ
กล่องเนี่ย ถ้าแม่กินดีแม่ก็กินไปเหอะมันไม่ทรมานใช่ไหม
จ้ะ
ไม่อยู่กับมาแม่ปวดหลังปวดขาก็ให้เขาบีบ ที200 300มันก็ขายแค่วันสองวันเนี่ยมันก็เป็นอีกเรานั่งทั้งวันทุกวัน
ค่ะ
ไม่รู้ขายของ
แสดงแสดงว่าแม่ก็หมดกับค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่ว่าจะซื้อยาหรือว่าบีบนวด
เยอะเยอะไม่พอเยอะก็ถึงได้บอกนะใช่ค่ะใช่ฮะ
อ่า เยอะสมควรนะคะแม่นะคะ ถือว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่คิดว่าผิดหวังนะเดี๋ยวแม่กิน3 กล่องเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ามันต้องดีขึ้นมากใช่ไหมจริงๆค่ะเพราะว่าแม่ชีก็ไม่โกหกหรอกแม่ชีก็เป็นมาหลายปีแล้วกินไป2 กล่องรู้สึกมันเบาขึ้นนะคะ
จ้ะ
นะแม่แล้วเนี่ยแม่ชีก็เลยสั่งมาอีก3 กล่องก็จะทานไปเรื่อยๆอะค่ะคิดว่าดีมากเพราะว่าแม่ต้องขึ้นไปสวดมนต์ภาวนาเพราะว่านั่งทีมันก็หลายชั่วโมงนะคะกว่าจะสวดมนต์เสร็จกว่าจะนั่งสมาธิ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเสร็จเดินจงกรมจงกรมตกแล้ว 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
โกหกค่ะไม่โกหก
ค่ะ
เนี่ยก็ดูสิมันดีขึ้น
ดีก็ว่าดีนะแม่
ถ้ามันไม่ดีจริงนะคุยเวลานั่งบางทีร้องโอยนะบอกพวกว่าโอยนั่งไม่ไหวปวดหลังพอดีก็มีคนมาช่วยบีบช่วยจับพระน้ำมันทาให้มัน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าหายไหมหายหรอกมันเป็นอยู่ข้างในนะเหมือนกระดูกทับเส้นเลยนะ
<laughs> จ้ะ ใช่มันเป็นอยู่ข้างในในกระดูกข้างในนะแม่เนาะในน้ำในข้อน้ำในข้อแห้งนะคะ
เหมือนนะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีทานแล้วว่ามันดีจริงๆแม่ชีก็เลยทานดูเนี่ย
จ้ะ
ยังจะไปแนะนำลูกๆเลยแล้วเพื่อนๆก็แนะนำไปหลายคนเขาก็ให้ลองทานดูก่อนเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวก็จะกินตามแม่เขาบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอดเลยนะคะค่ะแม่
ไม่โกหกค่ะ ใช่ค่ะใช่เหมือนได้ชีวิตใหม่ใครยังบอกเลยพักนี้แม่แหววก็สดชื่นขึ้นนะบอกใช่
ค่ะ
ก็ได้ยานี่แหละก็กินแต่นี่หยุดมา3 วันแล้วนะไม่ได้กินมา 3-4 วันแล้ว
แล้วเป็นยังไง
มันหมดไง
แม่มันปวดขึ้นมาไหม
มันก็เฉยๆไม่ก็เฉยๆมันก็ยังคงที่อยู่
ไม่มันคงที่ใช่ไหมคะ
โอ้กินมาเป็นหมื่นแล้วเขาว่ายาอะไรดีโฆษณามาอะไรดีก็ซื้อ
ปวดเรือน จ้ะ อ่า
ทางนั้นซื้อเดือนละ 6,000 ก็ซื้อ
อืม
นั่นแหละคลอโรฟิล
เขา
กินแล้วกินเดือนละ 6,000 ก็ซื้อ
จ้ะ
และตอนหลังไม่ได้ผล
มันปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวดขานี่
ปวดเนี่ย
อ๋อสะโพกล้าวลง
ขา ไอ้สะโพก
เพราะว่าอุบัติเหตุล้มใช่ไหมคะมี
แล้วก็ผ่าตัดด้วยสะโพก
ผ่าตัด
ไอ้ขามันหัก
เนี่ย ไม่ใช่ขาหัก รถชนโอ้ผมนี่
อุบัติเหตุ
อุปสรรคมันมีหลาย
เออมีเยอะ
รถชนขาหักไอ้แขนมาหักนี่มันหักตน
แขนก็หักอีก
ข้างนี้มันเป็นต่างไอ้รถชนข้างนี้มัน
จ้า
ลม
ล้มที่ว่า
เมื่อ เนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันเพิ่งเป็นที่มันที่ตอน
เหยียดเลยพ่อเหยียดเลย
หลังว่ามัน ที่ว่ามัน หัวเข่ามือชาเท้าชา
อ่าและ
เนี่ย
ชา
วิ่งครั้งแรกมือชาเท้าชาแล้วก็ไปผ่าตัดมันแต่ว่าไอ้ปวดขาไม่หายแต่มากินอันนี้หาย
จ้า โอ้พ่อนี้หลังจากทานดีบูลนะเป็นยังไง
มากินนะมันกินเนี่ย
เนี่ย
รู้สึกมันไม่ปวดสะโพกแล้วไม่ปวดอันนี้
จ้า
มัน รู้สึกว่า มันรู้สึก ไว
โอ้เห็นผลไว
แต่รู้สึกอันนี้เบากว่าเขาไอ้
เออ
เบา มันเบาคือเยอะผมกินเนี่ย กล่องที่สี่เนี่ยโอ้ว่าได้ผลกี่คะแนนน่ะเหรอ
จ้า100 คะแนนเนี่ยจะให้กี่คะแนน
โอ้ถ้านั่นก็เปรียบเทียบแล้ว ก็
เออ
ถ้าว่าไปที่กินมาเนี่ยนะ มันก็การปวดการอะไรมาผมว่ามันร้อยคะแนนได้
โอ้
ก็กินได้ผลจริงๆไม่ใช่ว่า
อ่า อ่า
นะแล้วเพราะผมกินมาเนี่ยกล่องที่สี่เนี่ย
อ่า จ้ากล่องที่สี่แล้วก็
แต่ว่า มันได้ผล
จ้า
จริงๆ
วันนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้ววันนี้นะคะบุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พระนพชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่นะมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการ10กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยม
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูYouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอมา 10 กว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุ๊กล่ะคะ
จังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ย 60 กว่าแล้วเกือบ70มั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อ มีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10 กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยปริยาย แผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไป เรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อ่ะ แค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้บ่หักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน เขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่น มาซื้อดีบุญนี่ กินแล้วก็บ่มีอันตรายอหย่างกินเราก็ดี บัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย
เออ
หายเลยเดี๋ยวนี้
ผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้ะ
กายภาพบำบัดก็ไปทำทุกอย่าง
เออ
มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม
หายแล้วก็เป็นเหมือน ก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน
จ้ะ
คล้ายๆมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ย
อืม
เพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
ฝั่งขวาแล้วจะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อเนี่ย
บางทีเหยียบไปหุ้ย100 กว่าเลยนี่ขามันจะ ยกไม่ค่อยขึ้นมันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ย
โอ้โห
นะคะ
เรียกว่าสุดๆเลยยังนึกว่าชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงินยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเองไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้เดินไม่ได้
นะพ่อ ใช่ ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
<laughs> ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานนะพ่อซื้อเองจ้ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับ ท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
จ้าแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
ก็พ่อค้าเหมือนกัน
จ้า ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผลพอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ยทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย
ใช่
มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่องถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องทีนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่น
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อขอให้พิสูจน์อ๋อ
จ้ะ อ่า
มันก็ มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลยอะ
อืมค่ะ
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะ ถือว่า
ทำไมกูเป็นอย่างนี้
เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมดแล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อ
เท่าไหร่
บานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ย
เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมดรักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิมคือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ถ้าคิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธีแต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษาทั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้ลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว
<laughs>
เป็นแสน
พุกละพัน 2,000ก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
แม่ก็เลยตัดใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละลองดูเห็นรีวิวกินกล่องเลย
ค่ะ
ปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
อืมอืม
ปวดมากปวดจนร้องไห้ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้
มันลังเหรอฮะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้ปวด
อืมจ้ะ แล้ว
แม่ก็มันปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลยแม่
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
มาซื้อกินกล่องหนึ่ง
คือ
กินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้น เราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้ท้องที่สาม
อืม โอ
แม่คิด้มันดีไหมมันรู้สึกมันเอ๊ะมันเบานี่นะ
จ้า ค่ะ
มันก็ยังไม่หายไงเนาะมันก็ยังไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกว่ามันลุกได้
จ้า อ่า
แต่ก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้า
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย ช่วยยืนก่อน
ของเขา เดินในดังคุกคักคุกคัก
เออมีเสียงดัง
เสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออก
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้า1,000 กว่าบาทนะก็ซื้อไม้เดินให้หัดเดินก็
อ่า อ่า
ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยเอาซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อนให้ลูกสั่ง
อ่า จ้าให้เขาโทรสั่งให้เนาะ เพิ่มมาอีกกล่องนึงทีนี้
เพิ่มไม่กล่องนึงกินอ่ะกล่องนึงก็หายกินเรื่อยๆดูที่กินสี่กล่อง ตัดสินใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีปวดเลยเดินไปโน่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้ว
เล่าเลยนะ
ไปไกลได้แล้ว
<laughs> ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่
จะหาเลาะคุยได้แล้ว
ไม่มีใช้ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเนี่ย
ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
<laughs> ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ สลักเพชรมันไม่เหยียดมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
เบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นผลเลยกินไม่ถึง3 ซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอ่ะตัวมันเนี่ยเนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มันตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามันนิ่ม
แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเฮ้ยเนื้อมันนิ่มเว้ยเขาว่าเนี่ยเพิ่งจะ60แล้วเราต้อง70 กว่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่ว่ามันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
นะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ
ค่ะ
คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งสักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นแหละแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย บอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะ มึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะมาลองทดลองตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยมันโคตรสุดยอดเลยนะ
แล้วก็
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะ ลองกินดูเนี่ยเป็นกันเยอะแยะไปนะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้องทนปวดนะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ดูนะคะแม่คะถ้ามีคะแนนสัก100
ชวนกัน
คะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็ม100 คะแนนก็ต้องเต็ม100อยู่แล้วดีบูลเนี่ย
สุดยอดมากๆคุณมีคะแนนให้100 คะแนนแม่ก็ให้100 คะแนนนะแล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
ใช่ กินนอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะ100%นะ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เดินมาเรื่องจริง
ให้ 100% เต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันนี้เบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลย
ซึ่ง เห็นไหม
หน้าม้าไม่ได้หรอก เพราะว่าเรากินน่ะเราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ยนะ ฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อย ถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะมันก็ไม่ยอมหายหรอกมันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละเชื่อไหม
นานใช่ไหม
เรื่องจริง
ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัวแม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัวแต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
ใช่ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉันกลัว ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ยฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉัน ไม่ยอมกิน
นานนะคะ
ถามแฟนได้ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปลง
ถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่สั่งแล้วอ่ะจริงไหม
ข้าวคุ้มราคา นะ นะคะ
เหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะสั่งใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
ดีมากเลยอ่ะ
พูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันสบายมันโล่ง อะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ